วันนี้นะคะก็มาอยู่กันที่เราจะเป็นจุดที่จะข้ามไปที่เกาะขามนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรท่าเรือนะคะ ที่จะข้ามไปเกาะขามเดี๋ยวมิ้นให้ดูนะนี่จะมีเรือจอดอยู่ไกลๆตรงนู้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เรือยังไม่มาค่ะทุกคนมิ้นได้รอบประมาณรอบแรกก็คือเก้าโมงนะคะ รอบสองก็จะเป็นสิบโมงแล้วก็รอบสามจะเป็นสิบเอ็ดโมงค่ะ ตอนนี้ก็รอรอระหว่างรอเรือแล้วก็แบบมาถ่ายรูปเล่นกันบริเวณสะพานนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีปลาให้ดูด้วยเดี๋ยวมิ้นจะอินเสิร์ตภาพทุกคนดูนะคะ
ค่ะ ก่อนที่มินจะมาอยู่ที่ท่าเรือไปอุทยานใต้ทะเลเกาะขามนะคะ มินก็ได้ซื้อตั๋วเนี่ยมาก่อนแล้วเป็นราคา สามร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นต่อคนแล้วก็ต่อวันด้วยนะคะ อันนี้ต้องขอบอกก่อนด้วยว่าบนเกาะขามนะคะ ก็จะไม่ได้มีที่พักค้างคืนให้นะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครอยากมานะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นอยู่ว่าคือฟรีค่าสองแถวนะคะ ที่จะมารับเราไปส่งที่ท่าเรือ แล้วก็รับเราจากท่าเรือมาส่งที่ที่จอดรถนะคะ แล้วก็ฟรีค่าจอดรถด้วย แล้วก็ฟรีอย่างที่สามเนี่ยมินไม่แน่ใจว่ามันเป็นค่าเรือหรือว่ามันเป็นค่าที่เราสามารถเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์บนเขาหมาจอนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆต้องขออภัยด้วยค่ะ และเวลาเดินทางนะคะ ไปกลับเนี่ยก็จะมีอย่างละสามเวลาด้วยกันค่ะ ขาไปนะคะ รอบแรกเนี่ยจะเริ่มที่เก้าโมงค่ะ รอบสอง สิบโมงเช้านะคะ แล้วก็รอบสาม สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ ส่วนขากลับนะคะ รอบแรกจะเป็นรอบบ่ายโมงค่ะ แล้วก็รอบที่สองก็จะเป็นบ่ายสองนะคะ แล้วก็รอบที่สามเนี่ยก็จะเป็นบ่ายสามค่ะ เมื่อถึงเวลานะคะ หลังจากที่เราเนี่ยซื้อตั๋วเสร็จใช่ไหมคะ เมื่อถึงเวลาสองแถวเนี่ยก็จะมารับเรานะคะ ไปส่งที่ท่าเรือค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเรามาถึงที่ท่าเรือแล้วเนี่ย เนื่องจากว่ามันมีโควิดใช่ไหมคะ ยังยังมีอยู่ เราก็ต้องเดินผ่านในส่วนของการฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและทุกๆคนที่ร่วมทริปเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะไปเดินเล่นถ่ายรูปบริเวณสะพานได้เลยนะคะ ระหว่างที่เรารอเรือนั่นเองค่ะ
เป็นหกขึ้นไปก่อนครับ ระวังนะครับมันทางมัน
ขึ้นรถเอ้ยขึ้นรถมาขึ้นเรือแล้ว เก้าโมงแล้วเหรอ
สวัสดีครับผู้โดยสารทุกท่านผมผู้ใหญ่เกียรติในท้ายเรือสามสี่ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีนะครับ ผมขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนักท่องเที่ยวค่อยถอด สื้อชูชีพวางไว้กลางลำนะครับ
เรามาถึงแล้วนะคะ นี่ ใช่ใช่มีปลาฝูงเล็กๆเต็มเลย อุ้มนะคะ สะพานสวยอะเป็นสะพานไม้ เป็นแบบเกาะเล็กๆอืมน่าถ่ายรูปมาก ตรงนี้แหละที่เขามาถ่ายรูปแล้วอะ อ้าวไม่ใช่หรอ สวยจัง น่าถ่ายรูปอะตรงนั้น ถ่ายผู้นำทางนะคะ สวยน้ำใสมากค่ะทุกคน อันนี้แบบเป็นทริปปุบปับนะคะเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะแบบจะมาแต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีนะคะ เราก็เลยตัดสินใจมาที่นี่นะคะ ทรายขาวมาก นี่มาถึงแล้วนะคะ
ตรงนี้ดำ
ตรงบริเวณเกาะก็จะแบบมีของกินด้วยนะคะนี่ เป็นร้านค้าแล้วก็มีบริเวณให้เราแบบนั่งทานอาหารด้วย แล้วก็ตรงนี้ตรงที่มิ้นกำลังจะเดินมานะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นหลังเกาะนะคะ ซึ่งที่เขาจะไม่ได้ให้เราลงเล่นน้ำเนื่องจากว่า เอ่อจะมีหินที่เป็นอันตราย ต่อ อ่านักท่องเที่ยวนะคะ คือแบบหินอาจจะบาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำใสมากนะคะ แต่ว่าเป็นเกาะที่แบบสงบมากแบบคนน้อยไม่เยอะนะคะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่ไม่มีโควิดนะคนจะเยอะกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือแบบ เนื่องจากหลังโควิดระลอกใหม่นะคะ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะมาก ซึ่งมินก็ ฟังจากที่เขาบอกนะคะเมื่อวานก็มีมาประมาณแค่เจ็ดสิบคนวันนี้ซึ่งเขาคาดว่าน่าจะมีประมาณแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นค่ะ เขาจะมีบริการเรือคายักด้วยนะคะ ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาท หรือว่าครึ่งชั่วโมงก็จะหกสิบบาทนะคะทุกคนมีคนพายอยู่ตรงนู้นนะไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่น่าเห็นนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะอาจจะอินเสิร์ตให้ดูนะคะว่าเขาพายกันยังไง นี่มิ้นกำลังเดินอยู่แบบ เป็นทางเดินแบบนี้ นี่น่าจะเป็นเรือท้องกระจกนะคะ ซึ่งเรือท้องกระจกก็จะมีค่าบริการอยู่ที่คนละยี่สิบบาทนะคะสำหรับแบบว่าไปเหมือนเขาแบบเรือออกไปแล้วก็ก็จะเห็นปลาอยู่ในน้ำอะไรแบบนี้เนาะโดยที่แบบเราไม่เปียกเราไม่ต้องดำน้ำแต่ที่นี่ก็จะมีบริการแบบดำน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าก็มาเช่าแว่นดำน้ำได้อันละห้าสิบบาทสองชั่วโมงนะคะน่าจะใช่ถ้าไม่จำไม่ผิดเนาะ แล้วเดินที่เรือเนาะ น่าจะใช่เรืออันนี้แหละท้องกระจก ใช่ใช่ใช่ แต่ไม่รู้ว่าเขาให้บริการตอนกี่โมงนะคะ หรือว่าถ้าแบบอยากจะ อยากจะดูก็ ก็ไปบอกเขาแล้วเขาคงจะพาไปอะนะคะ เดี๋ยวถ้ามีลงเดี๋ยวมิ้นจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ เมื่อฉันอยากเป็นเด็ก เจอ
มันไหลไปเรื่อยๆนะตัว
ในที่สุดก็ตัดสินใจเช่าเตียงนะคะอันละสี่สิบบาท เขาจำกัดชั่วโมงปะ
หกสิบบาทค่ามัดจำยี่สิบ
หรอ แล้วจำกัดชั่วโมงไหม
ต้องไปคืนคืน
ไม่ได้จำกัดชั่วโมงนะคะ แต่ว่ามีค่ามาจำยี่สิบบาท ตอนนี้ก็ เวลาเดินทางมาถึงตอนบ่ายโมงแล้วนะคะ มินก็จะใกล้ถึงคิวที่จะต้องเดินทางกลับไปฝั่งแล้วนะคะ อยากจะบอกว่านี่ตรงนี้เป็นบริเวณที่ถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนเห็นเยอะมากดูสิน้ำทะเลแบบสวยมากอยากให้ทุกคนมานะคะ ช่วงนี้แบบว่า เอ่อหลังจากโควิดเนาะแบบคนก็ยังน้อยนะคะ ไม่ไม่ค่อยเยอะแล้วน้ำทะเลก็ใสสะอาดมากค่ะ ที่ถ่ายรูปก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเอ่อเรือท้องกระจกนะคะ ที่มินบอกว่ามินจะพาไปดูแต่ว่ามินไม่ได้พาไปทุกคนเพราะว่ามินไม่เห็นมีใครไปเลยก็เลยแบบไม่ได้ไปนะคะ ก็ต้องขอโทษมาณตรงนี้ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่เคยมาแล้วเนี่ยเอ่อน้ำใสเหมือนตอนนี้หรือเปล่า มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปและอยากไปเนี่ยอยากบอกว่าต้องมาลองสักครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็มิ้นจะขอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ